กำลังใจล้นหลามค่ะ ตอนนี้หน้าเวทีนะคะเต็มไปด้วยทั้งกล้องนะคะ
อ่าหน้าเวทีแน่นมาก
แล้วก็ผู้ปกครองค่ะ
ครับหน้าเวทีแน่นมากตอนนี้นะครูปาล์มเดี๋ยวให้คุณครูเขาจัดพื้นที่นิดหนึ่ง
อ่านะคะ พร้อมไหมลูก พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
อ๋อดังได้อีกไหมพร้อมหรือยัง อ่าพร้อมแล้วครูปาล์มเอาเลยฮะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองดอนสักค่ะ
องค์เทพสามตา
จะมาที่พ่อเป็นคนความเร็วมีห้างละมีแฟนแล้วไปมีกับไปละมีแฟนแล้วไปมีมีกับไปละมีแฟนแล้วไปเขาไหนคนรอทำอายเขาได้พอนะเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม จะมาเลยเป็นหัวใจโลกโลกจะมาเลยเป็นหัวใจ ไหลไปไหลไปแล้วพี่ก็บอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็ตามไปบ้านกอกพี่ไปประจำเด้อไปนั่นพี่ก็ละน้อง เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วพี่ก็บอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็ตามไปบ้านกอกพี่ไปประจำเด้อไปนั่นพี่ก็ละน้อง เจ้าเห็นตั้งแต่ยังละอ่อนแต่จะหน่อยที่พอลงคนอ่อนแต่หน่อยที่พอลงคนอ่อนเที่ยวมีนางมาละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปพี่มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอสักอายเอาใจบ่นางเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม